กดไลค์กด Subscribe ก่อนที่จะไปดูคลิปกันด้วยนะครับ ว่า เอาละครับก็ต้องสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ แก๊งโปไม่ใช่เนาะ mr.Dragon นะครับ.2วันนี้ผมก็เข้ามาเล่นใน map Blox Fruits นะครับ เห็นคนเล่นเยอะมากแบบนี้นะ ผมก็เลยจะลองเข้ามาเล่นดู ที่เวลผมเป็นอย่างนี้เพราะว่า น้องผมเล่นนะเวลมันก็เลยเยอะ แล้วเงินก็เยอะด้วย แล้วผมจะไปฟาร์มต่อ ตาย ตาย ตายเถอะ ตาย เวน ตาย ตายเว้ย ตายที แงว แบะตายไปแล้ว โอเค แล้วผมก็จะ ฟาร์ม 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 รับ quest และก็ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม แล้วก็มาสุ่มผลกันด้วยนะครับ วันนี้ มาดูกันว่าผมจะได้ผลอะไรกัน อ่ะ กดสุ่ม ปุ่มไปเลย ซ้ายกี่บาทไม่รู้กดดูไม่ทัน อ่ะ โอ้ได้ผลทรายเป็นกรรม นี่ครับผลทรายของผมผมได้มาแล้ว แล้วผมก็จะแดกมันเลย แดกเข้าไป